มารู้จักหุ้น Philip Morris International หรือ PM ใน หนึ่ง นาที วันนี้พามารู้จัก Philip Morris International บริษัทบุหรี่ระดับโลกที่กำลังพลิกเกมสู่อนาคต Smoke Free Philip Morris เริ่มจากร้านขายยาสูบเล็กๆในลอนดอนเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด และเติบโตจนแยกตัวจากอัลเทรียในปี สองพันแปด เพื่อมุ่งตลาดต่างประเทศ Philip Morris ขายสินค้ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ทั้งบุหรี่ดั้งเดิมและผลิตภัณฑ์ปลอดควันอย่าง IQOS Zyn และ Vuse เพื่อสร้างอนาคต Smoke Free ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้น เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี และมีมูลค่าตลาดราว สองร้อยหกสิบ พันล้านดอลลาร์ Philip Morris พัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ทั้งการซื้อกิจการ Swedish Match เพื่อบุกตลาดซิน และขยาย IQOS ไปทั่วโลก แม้รายได้ไตรมาส สอง จะโตขึ้น แต่การส่งมอบซินต่ำกว่าคาดทำให้ราคาหุ้นผันผวนเล็กน้อย จุดแข็งของ Philip Morris คือแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และการลงทุนวิจัยเพื่ออนาคต แต่ก็มีความเสี่ยงทางด้านสุขภาพ กฎระเบียบ และการแข่งขันในตลาด Philip Morris กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งสู่อนาคตที่ปลอดควัน แต่ทุกการลงทุนต้องมีสติ และศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะครับ